ชาติใดก็รักถ้าได้ลิ้มลอง
เย็นตาโฟและก๋วยเตี๋ยวต้มยำของโปรดของทุกคนอย่างแน่นอนเถียงไม่ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำในแคมเปญรสชาติไทยโกของเราก๋วยเตี๋ยวลึกลับเชิญคุณตูนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณตูนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันลึกลับยังไงครับเย็นตาโฟกับต้มยำนี่
คือว่าก๋วยเตี๋ยวลึกลับเนี่ยมันเริ่มต้นจริงๆอ่ะเรามาจากเกาะสมุยจริงๆอ่ะคำว่าลึกลับเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรความหมายมากมายแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าค้นหา
ครับ ความเด่นของก๋วยเตี๋ยวของเรานะฮะเย็นตาโฟและต้มยำในสูตรของเราคืออะไรครับ
ค่ะอย่างต้มยำเนี่ยเป็นต้มยำโบราณนะคะ
ครับ
ถั่วเราจะคั่วเองคั่วด้วยเตาถ่านอย่างเงี้ยค่ะคือกลิ่นจะหอมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเย็นตาโฟเนี่ยจะเป็นเย็นตาโฟซาดิสใช้คำว่าซาดิสเลย
อ่า ครับ เดี๋ยว เย็นตาโฟซาดิสเลย
ใช่ค่ะ
มันก็คือต้องเป็นแบบว่าแบบ
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ
เปิดวันอะไรบ้างปิดวันอะไรบ้างครับคุณตูนครับ
ที่ร้านจะเปิดจะปิดวันพุธวันเดียวค่ะ
อืมโอเค
จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นของทุกวันค่ะ
ทำไมเราถึงอยากที่จะสานต่อสูตรของของของที่บ้านเรา
อ่าจริงๆ จำเป็นที่จะต้องทำด้วยแล้วก็หนึ่งเลยคือใจรักค่ะ
อือฮึ
รักในก๋วยเตี๋ยวเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยพอโตขึ้นมาเราก็พยายามที่จะ
อือฮึ
ทำอะไรที่เรารักเราชอบอย่างเงี้ยค่ะเคยลองทำอย่างอื่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายที่มาจบที่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับผม
คือตอบโจทย์กับชีวิตเราแล้วค่ะ
คุณตูนมีอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าของเราบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะรบกวนขอฝากด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวลึกลับนะคะสาขาจะอยู่ที่อำเภอโชคชัยอยู่นะคะ ถ้าจากด่านเกวียนตรงไปอำเภอโชคชัยอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกไฟแดงประมาณแปดร้อยเมตรค่ะแล้วก็อีกสาขาอยู่ที่ถนนมิตรภาพใกล้โรงเรียนมหิศลาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลึกลับถ้าใครอยากแบบโดนอะไรที่มันแบบว่าแซ่บๆแบบซาดิสซาดิสไป จัดไป ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องคั่วถั่วลิสงด้วยเตาถ่านเท่านั้น ซึ่งทุกครั้งที่เราคั่วถั่วลิสงจะต้องหยดน้ำมันพืชผสมเกลือลงไปหนึ่งหยิบมือด้วยทุกครั้งเพื่อควบคุมอุณหภูมิและการกระจายตัวของเปลือกถั่วลิสง ไม่ให้ไหม้เกรียมก่อนที่เมล็ดถั่วจะสุกได้ที่น้ำซุปของเราจะเคี่ยวมาจากกระดูกขาตั้งและเอี่ยวเล้งผสมกันเพื่อให้ได้ทั้งรสชาติหวานของกระดูกและกลิ่นหอมของน้ำซุปติดตามเคล็ดลับสูตรเด็ดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจรสชาติไทย
ฝีมือเข้าครัวไม่เคยยอมใคร